ตัวโดรนลูกค้าเป็นอะไรมานะครับต้องฟิว
ปั๊มไม่ทำงานครับ
ปั๊ม
ใช่ปั๊มน้ำไม่ทำงาน
อ๋อ ก็คือสายตัวนี้หลุดใช่ไหม
ใช่ มันขาดครับ มันตึงเกิน พอ พอลูกค้าสลับแบบถอดสลับไปสลับมามันตึง มันก็เลยขาด
โอ้ก็เลยทางร้านก็จะมีสต็อกพวกสายดำแดงดำอันนี้คือข้อหดใช่ไหมใช่ครับ
ก็เลย
ก็ ลูกค้าสามารถเอามาทำกับทางร้านได้ จะเดินทางมาใกล้มาไกลหรือว่าจะมีแค่มาเชื่อมสายก็ ทำได้ครับ เอาที่ลูกค้าสะดวกเข้ามา หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถวิดีโอคอลหาทางช่างก็ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆในการช่างครับ แบบว่าซ่อม หนึ่งคือต้องมีพื้นฐานการเชื่อม ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะซ่อมเองนะครับ อืม พวกในในตัวพวก สายไฟของ ตัวโดรนนะครับ มันจะมีแบบนี้ จะลงพลังนิดนึง อันนี้คือถ้าเกิดเชื่อมเสร็จก็เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากร้านกัปตันโดรนไทยด้วยนะครับ ถ้าเกิดคิดถึงโดรนก็อย่าลืมคิดถึง
โดรนไทยกัปตันครับ
ครับผมครับ